ข้อมูลในโปรแกรมก็จะประกอบไปด้วย วาย หนึ่ง วาย สอง แล้วก็ เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ สี่ นะคะ อันนี้เราก็เก็บข้อมูลมาเป็นแบบ rating scale ซึ่งมีอยู่ หก ระดับเนาะทุกตัวแปรนะคะ ในการวิเคราะห์ canonical correlation เนี่ยในโปรแกรม เอส พี เอส เอส เนี่ยจะไม่มีคำสั่งนี้โดยตรง เราจะต้องเขียน syntax นะคะ ก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็เลือก new แล้วก็เลือก syntax นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ลงไปเนาะ โดยคำสั่งนะคะ ก็จะเป็น MANOVA แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรของชุดตัวแปรตามเนาะ ในตัวอย่างเนี้ยเราของเราเป็น วาย หนึ่ง กับ วาย สอง ใช่ไหมคะนะแล้วก็ with นะแล้วก็ตามด้วยชื่อของชุดตัวแปรต้นของเรามี เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ นะคะอ่าแล้วก็ slash discrim เนาะอันนี้ก็มาจาก discriminant นั่นแหละนะคะ แล้วก็เท่ากับ all นะ slash print เท่ากับ sig นะคะ อันนี้ก็วงเล็บ eigen แล้วก็ dim เนาะเป็นคำสั่งนะคะแล้วก็ต้องตามด้วยจุดตรงนี้ท้ายคำสั่งเสมอนะคะ แล้วก็คลิก run ค่ะ เราก็จะได้ผล output ออกมานะคะ มาดูไอตัว multivariate test of significance ตัวนี้ก็จะแสดงค่าสถิติทดสอบเนี่ยหลายตัวเนาะ แต่เราก็จะพิจารณาที่ค่า Wilks Lambda นะคะ อันนี้ก็จะใช้ในการพิจารณาว่าค่า canonical function ที่ได้เนี่ยสามารถที่จะอธิบายความแปรปรวนของชุดตัวแปรได้หรือไม่ จะต้องมีนัยสำคัญทางสถิติก็คือค่า significant เนี่ยจะต้องน้อยกว่า จุดศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็ไอตัว Wilks Lambda ตัวเนี้ยเนาะก็จะต้องมีค่าน้อยเข้าใกล้เข้าใกล้ศูนย์ อันนี้ก็จะยิ่งสามารถที่จะอธิบายความแปรปรวนของชุดตัวแปรได้ดี ซึ่งจากตัวอย่างนี้เราก็จะได้ว่าค่า Wilks Lambda เนี่ยคือ จุดแปดหก นะคะ แล้วก็ค่า sig ก็คือ ศูนย์ ใช่ไหมฮะ ซึ่งน้อยกว่า จุดศูนย์ห้า ก็แสดงว่า canonical function ที่ได้เนี่ยสามารถที่จะอธิบายความแปรปรวนของชุดตัวแปรเดิมเนี่ยได้ดีนะคะ มาดูค่า canonical function ที่เราก็จะได้มีอยู่สองฟังก์ชันใช่ไหมคะ เพราะว่า y เรามีชุดตัวแปรน้อยกว่าก็คือสองตัวแปรเนี่ยค่ะ output ก็จะออกมาเพียงแค่สองฟังก์ชันเนาะ ไอตัวค่า canonical correlation ตัวนี้ค่ะ จุดสามหกนะคะ ของฟังก์ชันที่หนึ่งเนาะ เป็นบวกนะคะ แล้วก็จะมีค่าค่า canonical correlation เนี่ยสูงสุดใช่ไหมคะ แล้วก็ฟังก์ชันที่สองก็จะลดลดลงมาเนาะ ซึ่งไอตัวฟังก์ชันที่หนึ่งเนี่ยค่ะ หรือชุด ตัวแปร canonical ค่านิยมเชิงจริยธรรมของครู แล้วก็พฤติกรรมการปลูกฝัง อบรมนักเรียนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ อันเนี้ย เราก็เอาค่า canonical เนี่ยมายกกำลังสองใช่ไหมคะ เราก็จะบอกได้ว่าก็สามารถที่จะอธิบายความแปรปรวนของชุดตัวแปรเดิมเนี่ยได้ร้อยละ สิบสามจุดศูนย์หก นะคะ การที่เราจะพิจารณาว่า จะมีจำนวน canonical function เนี่ยกี่ฟังก์ชัน อันนี้เราก็จะพิจารณาจากค่า Wilks lambda ซึ่งจะต้องมีนัยสำคัญทางสถิติก็คือ sig น้อยกว่า alpha ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย นะไอตัวฟังก์ชันที่หนึ่งเนาะ มีค่า sig ก็คือจุดศูนย์ศูนย์นะคะ อันนี้ก็มีนัยสำคัญเนาะ ส่วนฟังก์ชันที่สองเนี่ย จุดสองสี่สอง อันนี้ก็คือไม่มีนัยสำคัญใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เพียงแค่ฟังก์ชันที่หนึ่งในการอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างชุดตัวแปรนะคะ มาดูค่า standardized canonical correlation ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับ dependent ก็คือ y ใช่ไหมคะ ตัวแปร ชุดตัวแปร y หรือตัวแปรตามเนาะ อันนี้ก็จะแสดงถึง ความสำคัญของตัวแปร ในชุดตัวแปรตามเนาะ ที่จะใช้อธิบายตัวแปร canonical เมื่อควบคุมตัวแปรอื่นๆในในชุดตัวแปรตามนะ อย่างเช่นตัวนี้เนาะ y หนึ่งเท่ากับจุดเจ็ดเก้าแล้วก็ y สองเท่ากับจุดสี่สามอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็จะบอกได้ว่า y หนึ่งตัวเนี้ยมีความสำคัญกว่า y สองนะคะ อีกค่าหนึ่งที่เขานิยมใช้นะคะก็คือค่า canonical loading หรือว่า structure coefficient นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง ตัวแปรตามก็คือ วาย หนึ่ง วาย สอง นะคะกับตัว canonical variable นะคะ อย่างตัวนี้เราก็จะได้ว่า วาย หนึ่ง คือจุดเก้าศูนย์แปดเนาะแล้วก็ วาย สอง ก็คือจุดหกสี่สี่ตัวนี้ค่ะ เราก็จะบอกได้ว่า วาย หนึ่ง เนี่ยสำคัญกว่า วาย สอง นะคะ เรามาดูค่า ดัชนีความทับซ้อนหรือ redundancy index นะคะ อันนี้เราจะพิจารณา ในกรณีที่เป็น dependent ก็คือตัวแปรตามก่อนเนาะ มาดูค่า percent variance dependent ตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นค่าที่แสดงร้อยละความแปรปรวนของตัวแปรตามก็คือ วาย หนึ่ง วาย สอง เนาะว่าอธิบายได้ด้วยตัวแปร canonical ที่เกิดจากชุดตัวแปรตาม วี หนึ่ง ตัวนี้ค่ะนะ ซึ่งถ้าเราอธิบายก็คือตัวแปร canonical ในชุดพฤติกรรมการปลูกฝังอบรมนักเรียนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถที่จะอธิบายความแปรปรวนการปลูกฝังด้านการประหยัดค่าใช้จ่ายและออมเงิน แล้วก็การปลูกฝังการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าเนี่ยได้ร้อยละ หกสิบสองจุดศูนย์ห้า เนาะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ variance covariance ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะแสดงร้อยละความแปรปรวนของตัวแปรตาม วาย หนึ่ง วาย สอง ที่อธิบายได้ด้วยตัวแปร canonical ที่เกิดจากตัวแปร ตัวนี้ก็คือ ยู หนึ่ง นะคะ นั่นก็คือตัวแปร canonical ในชุด ค่านิยมเชิงจริยธรรมของครู สามารถอธิบายความแปรปรวนการปลูกฝัง ด้านการประหยัดค่าใช้จ่ายและออมเงิน แล้วก็การปลูกฝังการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าเนี่ยได้ร้อยละ แปดจุดหนึ่งศูนย์ คราวนี้เรามาดูฝั่งที่เป็น covariate หรือ x บ้างเนาะ ค่า standardized canonical coefficient for covariate variable เนาะอันนี้ก็จะแสดงค่าสัมประสิทธิ์ canonical ของตัวแปรที่เป็นชุดตัวแปรอิสระนะคะ อย่างตัวนี้เนาะ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับจุดเจ็ดสามใช่ไหมคะ เราก็จะพบว่ามีค่าสูงสุดเลยเนาะก็สำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ นะ ส่วนค่าที่เขานิยมใช้ก็คือตัว structure coefficient หรือ canonical loading ใช่ไหมคะ ตัวนี้ที่จะเป็นค่าแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง covariate ก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ สี่ อย่างนี้นะคะ กับ canonical variable ก็คือ u ใช่ไหมคะ เราก็จะพบว่าตัวที่มีค่า canonical loading สูงสุดก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ตัว เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็รองลงมาก็คือ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ ตามลำดับนะคะ แล้วก็มาดูค่าค่า redundancy index อะค่ะ ค่าดัชนีความทับซ้อนนะคะ อันนี้ก็คือ percent variance dependent นะคะ อันนี้ก็จะแสดงร้อยละของความแปรปรวนของตัวแปรอิสระนะที่อธิบายได้ด้วยตัวแปร canonical ที่เกิดจากชุดตัวแปรตาม วี หนึ่ง นั่นก็คือตัวแปร canonical ในชุดพฤติกรรมการปลูกฝังอบรมนักเรียนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถที่จะอธิบายตัวแปรการยึดส่วนรวมหรือหลักการ การยึดกฎระเบียบ การยึดพวกพ้องคนใกล้ชิด แล้วก็ยึดตนเองเนี่ยได้ร้อยละ สี่จุดหก นะคะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ variance ของตัว covariate ตัวนี้เนาะก็จะแสดงร้อยละความแปรปรวนของตัวแปรอิสระ ที่อธิบายได้ด้วยตัวแปร canonical ที่เกิดจากตัวแปรอิสระ ยู หนึ่ง นั่นก็คือตัวแปร canonical ในชุดค่านิยมเชิงจริยธรรมของครู สามารถที่จะอธิบายตัวแปรการยึดส่วนรวมหรือหลักการ การยึดกฎระเบียบ การยึดพวกพ้องคนใกล้ชิด แล้วก็การยึดตนเองเนี่ยได้ร้อยละ สามสิบห้าจุดสองหก นะคะ อันเนี้ยเราก็จะเห็นได้ว่าถ้าตัวแปรตัวแปรมันอธิบายในตัวมันเองอ่ะมันจะสูงกว่าการอธิบายอีกกลุ่มหนึ่ง